สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วสวัสดีครับ
ลุงธนง
อันนี้เสียนง วัยรุ่นทำกินครับ ทางนี้เสียพีวัยรุ่นทำกินครับ
สิบเก้าครับ
อ๋อไทยตีนเถอะ
ทางนี้เสียลักษณ์วัยรุ่นทำกินครับ
เก้า
ครับ
วันนี้มาจากไถนาครับ อยู่ไม่ได้ครับ ร้อนอากาศร้อนมากเลยครับ ร้อนจะปวดขี้ครับ เพื่อนเคยเห็นไหมครับ ร้อนจะปวดขี้ครับ นี่เลยแวะร้านค้าครับผม รถอยู่ข้างนอกครับ
ไอติมครับ กินไอติม
แวะกินไอติมครับผม
ถ่ายหมดเลยสามคันเลย
ทีมงานผมไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสู้งานครับ
แล้วคุณปู่นำทีมครับ น้ำแปดไร่ไถสามวันแล้วครับไม่เสร็จครับ
วันนี้มา วันนี้มากันสามคันครับ วันนี้ไม่ไหวครับอากาศร้อนมากครับ นี่ครับ ไม่ไหวครับ คุณปู่ร้อนมากครับ คุณปู่อยู่ เกียร์ถอยมีอันเดียวครับ รีบกลับเลยครับ หมดแล้วครับ เกียร์ถอย ถอย ถอยแล้ว ถอยเลยครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับเพื่อน ไม่มีครับ วันนี้ไม่มีคลิปลงครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับที่คอมเมนต์ครับ นะครับผม